Oh, godlike Achilles! Before Patroclus died, you often showed the Trojans mercy, spared many from death. Now none shall escape it. Fate has delivered them all to you.
สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว DLC เลือดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DLC เลือดของภาคทรอยนั่นเองก็เป็น DLC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งราคา DLC นี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า DLC นี้จะคุ้มค่าต่อการซื้อหรือเปล่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่า DLC นี้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับก็คือโหมดถ่ายรูปนะครับซึ่งเป็นโหมดที่อัปเดตมาพร้อมกับ DLC เลือดนั่นเองนะครับ เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้นะครับโดยเราก็สามารถปรับแต่งได้เลย จะจัดแสงจัดเงายังไงนะครับ ซึ่งเราก็เลือกได้เลย จะให้พระอาทิตย์ไปทางซ้ายทางขวาหน้าหลังได้หมดเลยนะครับ คือเราสามารถปรับความเบลอหรืออะไรต่างๆได้เลยนะครับ และเรายังสามารถตัดฮีโร่หรือ unit ออกจากฉากได้ด้วยนะครับนี่ สามารถปรับแต่งได้เลยแถมยังมีโหมดเอฟเฟกต์ภาพการไล่สีด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าทางค่ายเนี่ยได้โค้ดมาจาก Epic นะครับก็คือได้ Unreal Engine มาช่วยในการปรับภาพแสงเงาแล้วก็สีต่างๆของเกมนะครับ จึงทำให้เกมภาคนี้เนี่ยภาพโคตรสวยและก็เป็นจุดเด่นที่สุดของภาคนี้นะครับลองคิดดูนะครับว่าภาพสวยขนาดนี้และการมีโหมด photo เข้ามานะครับก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพ จัดรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพในเกมและเอาไปใช้ได้นั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนต่อมานะครับก็คือเลือดนั่นเองนะครับซึ่งเลือดในภาคนี้เนี่ยก็จะสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับเราก็เลือกได้เลยว่าจะปรับแต่งเยอะหรือน้อยนะครับแล้วแต่เราเลย ซึ่งถ้าปรับแต่งเยอะ เลือดก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าปรับแต่งน้อยมันก็จะออกมานิดเดียวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับก็ไปปรับแต่งเอาเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของเลือดในภาคนี้นะครับจะแตกต่างจากภาคอื่นตรงที่ว่าการที่เรามาต่อสู้ในแม่น้ำเนี่ยก็จะทำให้เลือดจะไหลไปตามสายน้ำด้วยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับในส่วนนี้เนาะ ในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของแอนิเมชันเนี่ย ถึงแม้ว่าทางผู้พัฒนาเขาจะเคลมมาแล้วนะครับว่า DLC นี้จะมีการเพิ่มแอนิเมชันการตัดแขนขามานะครับแต่จากที่ผมดูเนี่ยก็คือ มันก็ แอนิเมชันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่มองในมุมของผมนะครับก็คือมันก็ มีเลือดมาให้เรานะครับ ก็ทำให้การรบต่างๆนะครับ มันดูสมจริงมากขึ้น แต่ในเรื่องของแอนิเมชันก็ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมลองเอาไปเทียบกับภาคโชกุนนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ออกมาในช่วงปี 2011 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า DLC เลือดในปี 2011 กับ DLC ในปี 2020 อันไหนดีกว่ากันนะครับ มา เรามาลองดูกันนะครับ
Our general is in grave danger, my lord! My lord, their general has fallen! A cutting blow! This is a black day! Our general has fallen, my lord! My lord, a glorious victory will soon be yours! Our general is in grave danger, my lord!
Our general is in grave danger, my lord! My lord, a glorious victory will soon be yours.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DLC เลือดนะครับ ก็ตามภาพนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะผมก็จะไม่พูดแล้วกัน ซึ่งผมก็จะไม่ขอลงรายละเอียดในส่วนของคะแนนแล้วกันนะครับ ก็ให้ผู้ชมไปตัดสินกันเอาเองนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม